ชาชาวดอยเนาะเตนีเนาะเอ่อกวกดกันอยู่โอลก็จะโคตรเนาะเอาเปอาสาญาตโตบานเนาะสนาาไลโซ่เนาะแต่ไลโซ่บาบาพันลิเนาะถ้าตอนนี้ถานี้นเดกไลสใครดก็ดกกนไปหาหาเวเล็บชาแล้วเวล์ไมมล่เมือเนาะใครเดบโอเลชาเพื่อบุ๋น้อยบาเลไใครเดกพกาเสี่ยเนาะหากว่าดนไลโซ เออเริ่ชาข้อทีเนาะเออกดดีกว่าัน่อยชาเลม่นลามือกิเดมมาแล้วหน่อยกวนข้อที่เนี่ยปลอเดิมมาแล้วกว่า chạp lại đỡ vật tế thật to nói tế thật to ta cố được ai to khá ca lê này ý là tôi có xa khỏe xa khó thị nữa. ว่าข้อที่คือดมาอ,าอาลับชาเลเอาไวมละมือเนาะเออเอ้อโด้งเอาไว้ก้าวเข้คาเป็น,น่อยู่ไงอยู่รถตัว,ตว,วเฮฮาโดนไงอ๋อเลยเลิกกระกคุณเนาะอะไรลโดเกลือก้า,าวและกาะชากคุณเนาะ๋อ การโคดรอยู่เลือบบกบุ่เฮเนาะเฮฮาดเวยเขาทีปลอด้วยมาเลยแต่บอชาแขวบช่าข็ทีนี่ก็สู้เดะดเตเดอดูน่ะเคยกว่าช่ีเลช่ามีนอเดดีแต่ดีคลีดอมากเลยบรรยากาศดีเนาะ chắc là bộ đồ lề bề nó khô khát thì nói đã rồi vào khát thì xê lề lề nó có đi cô, cô gái và hôm mốt cô có được cô, cô gái nào à, về được ở ô lê hìn bà ta lấy số chứ, mua sao giá đôi <laughs> ghỉ bà phải trả số bà bán được hai vài lần mà làm mưa nó, à về sao giá ghỉ mua, lấy hello đã sao giờ ôm sao giá ghỉ sao giá vậy thóc, ta ninja để có được qua download cho video nó lấy duyệt đồ đội tika, hãy download được bộ về thà gì là đào lộ ra nề để mà đó khổ chi tiết đi qua xa gì đâu mà lộc có được cả bị qua hết này nói thắc khao ấy mót cổ mưa đi nó quay mình mình chơi lẽ cô cổ này nó gì đâu mà lại ซาวเลาอบายจะเห็นถ e like ่ายรูวิดีโอตัวเวเซ่มาพัจลีอีร์าเลให้ดาวโลดาเลอีหม้อสัญญาเกิดมก็เดินไปเลขาเลือกพิตคาโอที่โอเลข้อทีหนึ่พตคาโอเล่ข้อทีตล้คข้าที่นโข้าทีบ้านเลบ้านเลตตา เขาทิปลอได้ไหมน้ดวย,าอ,ดวยอาเบออาเบปลาตู้ันแตมแบาเนะจจะาะอาจารย์แมทอหรอใช่ไหาแต่ปลเาเด็กโคายอยู่น,อน,อนอ้อยอีกดีก็แกมันตาโ้เลยไม่ลามือเนาะอะไรมีที่เราใส่ไาไไรใอ้ถ่ายเราใส่ดีน้อย chị đi ờ hôm trước cô cô nhìn đã về giờ khi này chúng phụ đi nè khi bữa ta để đi cái <laughs> bữa pha các ta nó đi vào

tôi lo bác ơi mà thì bảo là cái chơi bảo là tất cả này là thi chi ra rồi ra rồi chạy lên kia nhìn ta nhìn là phù để tạo lệ cho mà đi qua có đi qua được chi phôi chứ nó thì phải khi nó phải tạo cái thì nó ô đề kia thì ai phải tạo cái gì à phải là chi à lo vậy khai thì đi tháp chơi vậy đi hết หนชิบอพวแต่ดีเลยใชลอยยากี่จ้กี่จ้กี่จ้กจ้นี่ชิบอพแตดีเลยที่พเมื่อกีนี่ยนะนมิโดนอมิโดเราแบบมือเจ้านนี่ป็เด็กเนาะเมื่อึ้มื้อนน้นเนาะหมอาการไม่เคยมีเลยนเีจอยู่ในน้กชิบอพดีคือต่อใครบ้างเมงกอก้ มันก็จะเป็นเลยอ้อแมมามาเรพูดต่อกาห่อน่ะเรามามานก็เลบบิกคีบบกว่ะหุพนกาจ้แก่รัวหากว่าเราตับชาเลเมลามือเนาะเมลามือเจอเรอิโอโจตมโมหกกาสาย,ยานในเก็ดท่นอนะมามีอุปริพาโดนี่เหตุตื่ดี่ะ กดเลยเลเลยเล้วโคดรว่ากี่ตัวมาเลยเล่วโคตแบบไปเดาผู้ต่อคาเตมือหน่อยผาเมือน่อดูอ่อก็ดูกระไปเลยห่กว่าโนเลาโคที่น้อยหากือุมงโกเล้วโคข้อที่นะ เลยเลยเลยคุยเข่าด้ว,วด,าาด้วล่ล่าหรอพืชสกัดตู้ด้ล่ล่าไหน คอทีเสเลเลเดคือยืดเลยหน่อยอีกเดวไปตัวเมลามนบุนออยกลบยเป็เรเล้วตัวบุนออยตอนเที่ยนเนี่ยเป็นเาฮิเลเมลามือเนี่ยโอปูเพลเพลเนาะพระปิเลเนาะเลเล่จเตาเนี่ยเลยเละเอเนาะเอเม

แหละว่าโดนลูกโค้กขทียนก็ได้กูอะ อต่คือยื้อแล้วลโคข้อที่โลเมลามืออีกว่าเซโดเทอยก็ดูกูกระปกันเลยกว่าโดนเล่าโคข้อที่นงพ้ตตคาเดอวพี่แพวปัน่ะมีเล่โคข้อที่มั่งลยหาโดนูมาดกดลเล่าโคข้อที่แท้แต่คือยื้อแล้วไงตุเตโพดดุเลโคข้อที ไล่สดเฮ้ว่าจะตอกขาเควไดป้าหรเนาะป้าตอกขาป้าคืนดูมาล้เนี่ยป้าคืนดูมาแลเควไดป้าเลา cứu được rồi nè cứu được rồi cứu được rồi ra, ra. ra. À, phụ, phụ, phụ là, thái nó sửa lấy xe buýt thái đôi chân qua xe đó xe thọ đó du kho kho thịt nè thiền này cô đôi cô gạ về buổi buổi tối là khô kho thịt li này cô lên men ra mือนày อกอดีก่แค่เดี๋ตีแล้วคู่เข้อที่นอยกว่นั่นเลกระจักรอกระจาดรอ,าาอ,าาอขี่ปลาเนาะเดกคู้กระจากรอาไปโอ้ก็เดยกกระจากรอพอน่อยข้อทีเสียเลยเละรอได้นัเข้อทีแค่เดวผู้แค,ควนหน่อย กว้เราค่คาทีิท no ี <bo> ่ชาน้องก่ากว่าเริ่มค่อยเสียเนี่ยอากาศดีด้วยมาเลยเนี่ย่นี่ไงอาเป็นโคซาเดี๋ยพอลยนอตอนี่เง้ยดูโค้าดอด้วยกว่าผู้สัขสวย ว่าโคข้อที่เอเามาเเอมรื่องอไกระจากรอพาด,ด,ดปุปลาดับโคเนาะพูดคยได้เจนีค่คยได้เลือดไข้อที่นีขน่ข้อที่ดรกคือยือและน้อย เด็กพูดดาดูดาคืดา่ะโคกดีว่ารอแอฟาแล้วจะวเนี่ยนอยาตึ้อตืเล่ขอทีแล้วโคเคลีินะโคดิโกะนาอเว่ล้โคดิโกะนาแล้วไปเฮาแวววนอ ओदा बे मे छी ला बे पोमुपा ओले जो हेलो फिनो अ हेदा वडा तो ओले दि फा के तो ओला बे एके लबको ली फुटाटा खेओ दिना ले ले हा दो ले फुओठी ต่ทุกินนี่วนะนอกโกดิกกะคนน,นี่กคนนี่ขอที่สุเตด,าด้าด้วยเดนาปะโคข้อที่ร้อยมีมีมด้กยะเมือนนะขี้ยืดเลยต่ขี้ต่ตขี้เนาะข้อที่ดะพือแขวนดามุนนอนอย กว่าตะผัว่าผูเล่ๆได้ขยือเวย่าพื้นเขย่าเอาอฮ้ยเปหดกวาโดเลอพื้อคาอลอมีเนาะกวหาลอโอโดมากะลร ที่อะไพุทคาเรมีเนาะกุติก็คือยือะไรแต่เพื่อนเนี่ยพุทธคาลรมีอะไรันวนี้แต่เพืดอนเาแบแม่ชีแม่ชีเดินะครตอนยหนแม่ชีรู้ว่ากะทอล้วบอกก เกลอบบโกเดีบาพื้ได้เลยกว่าคอยทีเสลเลย เขาทีตู่ตู่่ต่ซานดุยวันเราโอโดมาเลยแต่เช่นนอลอแต่เลยต่เช่นอลเนี่เด้ออปุติพืสคาเรโอโนมาลนะเนี่โอเตาปลาบุเนาเนี่ยเขาทีตู่่เอเตทูทู่ททู่เนี่วดโลดาดีแ่ปตข้า่ยดิบ้าบาเห เว่ตาบอวอเดอคือใ้มาไหนพูดอพูดอพไ่อเวอะเดอลุนี่นี่พูดต่อคดเด๋อลุนี่ก็พูดต่อคด ดดกดดชินอยอหนอยตอชินออนี่พืชมีดาพลดอะพดสกัดมีด้าพลรอ,อยลูตาฉลาตาฉลาลน่ะสวนเนตาเลเลเนลูลาลูลานี่ยสเนเอ้พมีดาพลอเด gumo đồ cổ có đi <laughs> cô gái nào ở ta nhìn nhận được và cờ lái số phế là nó có được cái qua mình mới được cô lái cô chơi và nó vào đi khắp